กบดำนี่คุณเมคใช่ไหม
มึง
<laughs> นี่คุณต้องการยอดวิวใช่ไหม
มึง มึงพากูมาลำบาก มึงยุกู โอเคครับเดี๋ยวลองดู
นี่ นี่ นี่คุณต้องการยอดวิวใช่ไหมคุณทำลง
บอกไม่ตรงสักอย่างตอนนี้ ไฟก็ไม่ตรง
วิวสวย
วิวสวยวิวสวย มีที่ขี่จักรยานด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วย โอ้นี่ออกกำลังกายดิ ดูไปทางขวาทางขวา เย้ ครับก็วันนี้มาผ่านที่ร้าน ใครมาเขากระโจมนะครับมาแวะนะครับ ไม่ต้องไปซื้อในตลาดนะครับมาซื้อที่นี่ได้เลยครับ ร้านหมูภูพิงนะครับมีทุก หมูสไลด์หมู ทำท้ายนะครับ เอาดิซื้อไปเลยครับเอาไหม นี่เพื่อนๆดูนะครับ ไก่ไก่ก็มี
สิบแถวเลยเหรอ
เฮ้ยกินหมด
โอ้ยเยอะอยู่นะพอมันสไลด์แล้วมันเยอะ
ไม่ต้องซื้อครับมาซื้อที่นี่เลยครับ ไม่ต้องหนักรถ เอาอะไรครับ ทำอะไรครับ มาทำอะไรแถวนี้ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตื่นมาก็อยู่
ตื่นมาก็เจอธรรมชาติแล้วครับวิวสวยงามนะด้านหลังผมนะครับ สวัสดีครับกบดำนะครับ วันนี้กบดำไม่ได้พามาดูรถนะเพื่อนๆ ก็ห่างหายจากคลิปไปร่วม เป็นเดือนแล้วไม่มีคลิปจะทำนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ เพราะว่าเก็บตังค์นะเพราะว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็ ต้องขายของนะฮะ แต่วันนี้ เรามาทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
ไปลองรถ
รถเป็นไรครับ
ทำเครื่องใหม่
รถใครครับ
ไม่รู้ครับแค่เกิด หาว่าแผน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 
แพนครับแพนแพนแพน ข้างหลังผมครับ
แรงไม่พอครับ
ผมเป็นไรอ่ะ
นะ
ได้ข่าวว่าหมดไปหลายตังค์ไหมอ่ะกันเนี้ย
เพื่อนเตือนไม่ฟัง
เพื่อนเจอให้ฟังเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำไมนะเอาใหม่ดิ
เพื่อนเตือนไม่ฟัง
หาเรื่องเสียตังค์
ใช่ ยุแม่งเลย
ยุไหม ไอ้เลว นะครับก็ วันนี้เอาสนเจิ้นมาลองเครื่องนะครับที่เขากระโจมนะครับก็เพิ่งจะฟิตเครื่องเสร็จ ประมาณ สี่สามสี่วันแล้วนะครับ พอดีวันนี้ว่างก็เลยชวนกันมา มาลองหน่อยนะครับ
มาคันเดียวด้วย
มาคันเดียวด้วยครับ งานนี้ถ้าพังก็ กลับคันเดียวใช่ไหม มาลองดูครับมาเที่ยวมาเที่ยวนะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เที่ยวสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวไปนั่งจิบกาแฟ อ่าทำอะไรกินนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ แล้วก็ลงนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆ ชมกันด้วยนะครับนี่ผมอยู่ในปั๊มนะนะครับปั๊มนี้บรรยากาศดีมากครับไปดูด้านหลังนะ อ่าข้างหลังเป็นทุ่งนะทุ่งหญ้านะครับมีป่ามีเขานะครับ คือเรื่องเรื่องอะไรจริงๆก็ไม่ได้กะถ่ายหรอกนะครับพอดีไอ้แหลมมันปวดขี้ <laughs> ก็เลยถ่ายหน่อยนะครับจอดให้มันขี้หน่อย นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอแหลมแป๊บนะครับเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ก็คือเรื่องเรื่องมาลองเครื่องนะครับผม ฟิตใหม่นะครับฟิตใหม่คือ ฟิตใหม่ทั้งทั้งทั้งหมดอะเครื่องอะ ก็พอดีว่างๆก็ชวนกันมานะครับอ่ามาเขาเรียกอะไรเช้าเย็นกลับเนาะแต่จริงๆนี่ไม่เช้านะนี่กี่โมงวะเนี่ย นี่บ่ายโมงแล้วนะครับขึ้นไปก็น่าจะเย็นพอดีโอเคครับเดี๋ยวถ่ายตลอดทางให้ดู ไม่เสียเลย บอกไม่ตรงสักอย่างตอนนี้ ไฟก็ไม่ตรง เยี่ยนี่ก็ร้องจังเลย ครับผม ก็ ดึกไปหน่อยครับ ช่วงนี้กำลังเครียดครับผมเพราะว่า มีปัญหานิดหน่อยก็เครียดก็ทำให้ต้องนอนดึกนะครับ ก็เลยต้อง รู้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  ไอ้นี่หลับจริงนี่หว่าเนี่ย หลับจริงป่ะ ไอ้หลับจริงเลย ดูไปทางขวาทางขวาเย้
คือน้องตอบว่าเด็กดึกไปหน่อย
เออ เออนอนถ้าดึกเดี๋ยวไปคุยอะไรมากมาย เวลามันช่วงนี้กำลังเครียดครับเพราะว่าเขาหมดตังค่ารักษาหมาที่กระทับ <laughs> ทับขาไปหลายตังค์
มีบริจาคไหมครับ
อ่ะ
รับบริจาคอยู่
มีไม่มีอะไรทำก็ทับขาหมาเล่นทั้งนั้นก็มานั่งรักษามัน
อืม อ่า
จะไปไหนเราจะไปไหน
ไป เอารถไปพังครับ
ที่ไหนครับ
เขากระโจม
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องตัวใหม่มันแรง เปลี่ยนลูกสูบมา
เปลี่ยนฟิตเครื่องเลยไม่เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนทุกอย่างอ่ะ
ดูได้ลูกสูบจะทะลุทะลุออกมาข้างนอกแบบ
อ่าลูกสูบเทียมนะครับ ไม่ได้ใช้ลูกสูบแท้นะ
เออ
ไม่มีตังค์ครับ
ไปยุอย่างเดียว
อ่า
รอชม
โอเค <laughs> แต่ไม่ต้องให้ผมลงบอกวัดใจนะผมไม่ลงนะ
เฮ้ย ไปทำไมอะไม่ลงอ่ะ กลับบ้านนะ
<laughs> โอเคครับนี่ก็ผ่านตลาดแล้วนะไฮไลท์ ไฮไลท์นะครับที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
ทับปลาหวาย
ตลาดตรงนี้
ถวาย
นี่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 ตลาดสด
นี่ไง ร้านของแม่พิงเนี่ย
อะไรวะเฮ้ยส้มตำไก่ย่าง
เนี่ยในร้านเนี้ย
ไหน
เนี่ยมีทุกอย่าง
จอดได้ไหม
ผักเผือก
ไหนว่ายังไม่เห็นร้านเลย
เนี่ย ร้านหมู
อ๋อฝั่งนู้นน่ะเหรอ
พิงเนี่ยอืมผักเผือกมีทุกอย่าง
อ๋อหมูภูพิงก็เหรอ
เออข้ามไปเลยไหมล่ะ
เข้าช่องไหมเข้าช่อง
เข้าช่องเลยพี่กบฝั่งนู้นน่ะ
ครับหลังหลังใจเย็นใจเย็น
ดูรถด้วย
นึกว่านู่นนึกว่าตลาดสวนผึ้ง
นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกตลาดชักปลาหวายนะครับ
ครับเราจะมาจอดทำอะไรครับ
ซื้อหมู
ดูเสบียงครับเดี๋ยวเราจะติดป่า
เตียง ติดป่านี่คืออะไรครับ
รถพังครับ
ขอให้ขึ้นไปแล้วฝนตกหนักตกไม่หยุด
ภาวนาเหรอ
อย่าอธิบายน้อง
ภาวนานะครับผมชอบหนัก
โอเคครับเดี๋ยวลงไปซื้อหมูนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวกบดำลงไปซื้อหมูวันนี้มากันสี่คนนะครับ ก็อยู่บ้านไม่ติดนะครับคือเรื่องเรื่องไม่มีไม่มีสาระอะไรเนาะ เรามีเคยมีสาระไหม
ไม่มี
ไม่มี
ๆอ่ะ
ตังค์ก็ไม่มี
เหรอนี่นะ
ไปลองไปดูจับจ่ายมีทุกสิ่งอย่างเฮ้ยมีทุกสิ่งจริง
ไปเดี๋ยวลงไปซื้อหมูกันครับ
เข้าไปดูดิ
เฮ้ยรถมันจะไหลไหมเนี่ย ผมหาที่พิงก่อนแป๊บนึง
หักล้อไปดิ
หักล้อเนี่ยมันจะไหล
หักล้อมันไม่เป็นไรขึ้นหรอก หักล้อซ้ายอ่ะ เออ
เล่นรถมานานอย่างเนี้ยเล่นแค่นี้ไม่รู้เนี่ย
ใช่ โง่
นี่บ้าหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวไปดูกันในร้านมีอะไรบ้างครับ ครับก็วันนี้มาผ่านชื่อร้าน ใครมาเขากระโจมนะครับมาแวะนะครับ ไม่ต้องไปซื้อในตลาดนะครับมาซื้อที่นี่ได้เลยครับ ร้านหมูภูพิงนะครับมีทุกอย่างข้างใน หมูสไลด์หมูอะไรมีหมด
เอาอย่างเราไม่ลงมาไหม
อ๋อครับเอาที่ด้วย
หมูจุดไหน
พันท้ายเลยนะ สองขวดนะ
เนี่ย
พันท้ายนะครับ
เอาขวดใหญ่ดิทำไมของว่า
แคบหมู มีเวลาขวดใหญ่ไม่มีเลยมีขวดใหญ่ไหม
ข้างบนเนี่ยเป็นแถวเลยเนี่ยโอ้โห
อ๋อ มองไม่เห็นโอ้โห
ตาต่ำอีกแล้วละพี่เรา
เนี่ยเป็นคนตา
ไม่ไม่มองสูงเลย <laughs> มองต่ำ
นี่ครับคืนนี้เอ้ยวันนี้เราไม่ได้ค้างคืนนะแต่เราจะไปทำจิ้มจุ่มนะครับ
เออ
พันท้ายยอด
เออ
เดี๋ยวกลับมืดๆหน่อย
เอาตักไหม
กลับคือ เอาดิซื้อไปเลยกลับมาไหม นี่นี่เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ถ้าไปเที่ยวเขากระโจมแวะซื้อได้นะครับที่นี่มีทุกอย่างนะ ก่อนขึ้นเขากระโจมนะครับไม่ต้องตุนมาจากบ้านครับ หนักรถ
น้องอันนี้อะไรเอ่ย
หมูหมักค่ะหมูหมักค่ะ
เอาไหมหมักนะ
ตับสไลด์ก็มีนะคะ
นี่ครึ่งโลไหมครึ่งโลก็ได้ สามชั้นสามชั้นแล้วก็พวกหมูสไลด์อะไรเงี้ยครับ ข้าวไข่ครับสิบฟอง
ได้ครับ
ไข่ไข่ไก่ก็มี
สิบแถวเลยเหรอ
เอาสิบฟองมามั้งเราไม่ได้ค้างนี่เราไปแล้วเดี๋ยวเราก็ลง
อ๋อนึกว่า
หรือว่าจะค้าง
นึกว่าเผื่อติดน้ำป่า
เออตัวคนถล่ม โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้ เจ๊แหลมจัดกันจะเอาอะไรบ้างผักก็มีผักมาด้วย
เดี๋ยวแหละ
เอาเอาอย่างละสามขีดได้ไหม
นี่นะครับมีสไลด์ด้วยนะเห็นไหม
เพราะว่ามัน
เขากำลังสไลด์อยู่เพื่อนไหม
ที่มากันสามคนเนี่ย
ไม่ต้องซื้อครับมาซื้อที่นี่เลยครับ ไม่ต้องหนักรถนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ขึ้นเขากระโจมแล้วนิดเดียว
แล้วตับด้วยครับ
เอาอะไรกว่าแหลม มะนมมะนาวไหมไม่เอาเนอะไม่ได้ใช้
มีแค่ขีดขีดก่อน
เออ
ง่ายง่ายง่าย
ง่าย โอเค
แล้วก็
ๆอ๋อ
เนื้อแดงเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
สามคนสี่คน
สันคอเหรอ
โหถ้ามีสันคอแจ๋วเลยอ่ะ
เออเอาสันคอเลย
มีเอาสันคอดีกว่า
เอาด้วยเอา
แจ๋วแจ๋วมีทุกอย่าง
คุณเชียงไหม
ไอ้ปลาก็มีนะเป็นๆเนี่ย
เฮ้ยมีมีกระทะเราอ่ะหลบ
กระทะมา หม้อหม้อต้มมา ปลาก็มีครับ
เอาไปนึ่งนะ
ครับครับ
เอาไหมนี่เอาไหม
เอาไปดิเอาไปกรอบเลย
เดี๋ยวจะโดนลูกปืนนี่แหละ
เฮ้ยผักนี่ไงเยอะแยะ ผักก็มี
พี่มื้อเดียวนะพี่
เข้ากัน
ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะครับเพราะว่าเราขึ้นไปทำกินเสร็จแล้วเราก็ลงนะเราไม่ได้ค้างนะครับ
และเอาตับ
กินกันสี่คน
สองขีด
ที่ ที่คิดไว้นะที่คิดไว้
คิดไว้
มื้อเดียว
มื้อเดียวถ้าไม่มีปัญหา ไอ้ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะร้านประหวาย
ตลาด
นะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามไอ้เนี่ย
ตลาดนัดตรงอ่าตรงข้ามโลตัส
ตลาดนัดทางข้ามโลตัส
โลตัสเอ็กเพรส
โอ้โหเยอะแยะโอ้โห
นี่นี่หมด
เออ เออวิ่ง อะไรนะ อ๋อแก๊สกระป๋องก็มีโหไม่รู้ซื้อมาแล้ว
เออไม่มีทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ เออ ซื้อมาแล้วผมไม่รู้ อ่าเพื่อนๆดูครับมีทุกอย่างนะครับเนี่ยต้องการอะไรที่เกี่ยวกับ อาหารเนี่ยแล้วก็แก๊สกระป๋องมีหมด
จัดไป
ไฮไลท์ไฮไลท์ครับไฮไลท์ ตอนนี้คือไฮไลท์นะครับสำหรับใครที่มา สวนผึ้งเนี่ยจะต้องผ่านถนนเส้นนี้นะครับ
วิวสวย
วิวสวยวิวสวย
เฮ้ยโค้งโค้งโค้ง โอ้
ลืมลืมลืมเฮ้ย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 
โอ้ยคุยเบิร์ดคุยเบิร์ดคุยเบิร์ด
เฮ้ยลืมไว้ลืมไว้
เฮ้ยนี่แหละ
ตอนนี้เรามาถึงปากทางทางเข้าแล้วใช่ไหม กำลังเดินทางขึ้นไปนะครับ ก็สรุปแล้วฝนไม่ตกนะแต่ข้างบนยังไม่รู้เป็นไงนะครับ แต่ตอนนี้แห้งมากเลยทางเลยนะครับ ไม่มีเม็ดฝนเลย จากที่เราตั้งใจกันว่าให้ฝนตกหนักๆนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ตั้งบูธดิตั้งบูธดิ ก็ ฟิตเครื่องมาใหม่นะครับเพื่อนๆบอกว่าทำไมอืดจัง
แบบจริงครับ
ถึงหน่วยแล้วนะครับถึงเอ้ยถึงถึงด่านถึงด่าน
แต่แรกแต่แรก
ด่านแรกด่านแรก น่าจะไปได้เลยนะครับคงไม่มี
ชนไปเลยชนไปเลย เรามันทำลาย
ห้ามขึ้นขึ้นได้สี่คูณสี่เท่านั้นนะครับเห็นไหมครับเห็นป้ายไหมใช่ดูป้ายหน่อย สี่คูณสี่นะครับ
เวลาขึ้นลง
สองคูณสี่ห้ามขึ้นแล้วดูเวลานะครับ เวลาก็จะเป็น สิบสี่จุดศูนย์ น นะครับถึง หกจุดศูนย์ น นะครับ เก้าจุดศูนย์ น ถึง สองศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็เวลาเลยนะ เดี๋ยวไหนต้องใส่บิดฟีล็อกยัง
ไม่ได้ปิดเราไม่ใช้
เฮ้ย จริงป่ะ
จริงเราเป็น
คือ เครื่องแรงขับสองขึ้นเลย
เครื่องแรงเฮ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้สองทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่เครื่องอะไรเนี่ยสอง L เนี่ย
เครื่อง
เกียร์แซดครับเกียร์แซดครับ
โอ้โห ไก่ยักษ์ไก่เนี่ย
เอาสิปิดปิดฟีล็อกหน่อย
เอาแล้ว
ไปโอ้ยจะขึ้นเทพไม่ใช้ฟีล็อกอะไม่ใช่โฟมันไม่ได้นะ
เอออ่าถือไว้ถือไว้
ดูฟัน ดูฟันดูฟันดูฟัน
ถ่ายด้วย ถ่าย
เอาไปถ่ายปิดวีล็อกนี่ ตายแล้วกบดำ
นะครับเด็กปิดสีแล้วนะครับ ความจริงแล้วว่าเราจะขับสองถึงเนินพันเลยนะ
เขาด่าเอาใช่ไหม
อ่า
โอเคครับ ใส่โฟหน่อยใส่โฟหน่อย
ปีล็อกที่บิด
เดี๋ยวจะหาว่า
บิดง่ายดีเว้ย
อ้าวแน่นอน ตายแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้จะไปเที่ยวเขาได้ไหมเนี่ยแรงไม่มีเลยรถ
แปลกๆอะ ไหวเหรอวะ
ไอ้เดินไหนวันนั้นที่ผมมาเครื่องดับวะ
ไอ้แบบร้อนขึ้นไปเลย
เห็นแล้วเวรแล้วความร้อนขึ้น
เนินเนินนี้ไว้ที่ผมมาเครื่องดับอ่ะ
ใช่ใช่เรื่องนี้พี่
เอานั้นน้องมานี่เหรอ
ก็มาเครื่องดับตรงนี้ไงที่พี่ลากผมไปไง
อ๋อ แต่ตอนนี้ทางมันดีแล้วนี่ ตรงนั้นมาก่อนตรงนี้
ไม่แค่ช่วง
ตรงนี้ ความร้อนขึ้นประมาณเกือบเก้าสิบนะครับจุดกลับใจนะครับเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูหน่อย จุดกลับใจนะครับ ใครที่ไม่พร้อมก็สามารถกลับใจได้ตรงจุดนี้นะ
พร้อมไหม
เราก็ไม่พร้อมครับแต่เราไม่กลับใจ เราจะไปครับ
ใช้ไอ้ป้ายเขาบอกใช้เกียร์สี่โล
สี่โลนะครับ
แต่เราใช้มา
ใช้มาจากทางขึ้นแล้วครับ
แรกนะ
กิโลแรกแล้วครับแต่นี่ก็ไม่ใช่สี่โลนะครับตั้งแต่โลแรกแล้วนะครับ
เออ
เราจะค่อยๆเดินขึ้นนะครับค่อยๆเดินขึ้น
เกียร์ด้วยเกียร์ด้วยเออ
เฮ้ยไออาร์มันเอาฟอร์จูเนอร์มาจริงป่ะ
โอ้ไอ้ ไอ้อาร์มึงก็แน่ไว้อ่ะ
เออนี่สมควรแล้วที่อะไรนะ
เออ
ผมได้หักกันเลย
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
เกือบจะเหยียบแม่งวีดอย่างเดียวอะ ความร้อนก็พุ่งไปเลย
คุยอ่ะเก่ง
เพราะว่าอะไร เพราะว่ากบดำเทศแล้ว
อ่า
เออเห็นไหม ค่อยๆเดินครับเราค่อยๆเดินนะเราไม่ต้องวิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆครับเหนื่อยเราก็พัก
เอออย่าชิดมากเว้ยฝานิดๆเว้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ้าวฝาซ้ายได้ซ้ายได้ซ้ายได้โอเค
เรามีวินไม่ต้องกลัว ไม่ได้มานานนะครับเขากระโจมเนี่ยเนาะ
ทางโอเคนะ
เออโอเคอยู่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
ได้สนุกได้สนุก
ถือว่าโอเคนะ
นิดยุบโอเค
โอ้โหจะไปทางไหนวะเนี่ยมองก่อน
นี่ไงซ้ายเนี่ย
อ่ะซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ
เราผ่านสามเกี่ยวเลยเรารถมันดับ
คอมล่องเลยไหมคอมล่องเลยไหม
เอ๊ะ เออคอมนี่โอ้ เราเอาล้อตกไปในร่องอันนึง
จะขึ้นฝั่งนู้นนะครับ
เอาตกไปเอาล้อตกไปอันนึง
อ่าเราต่อไปแล้วนะ
อ่าล้อตกไปตรงนี้อ่า
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
แล้วก็บิดขึ้น
มึงไม่ลงไปถ่ายคลิปมาเนี่ย
เอ้า นี่ไงบอกอยู่นี่
ไฮไลท์ตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้มันต้องลงไปถ่ายคลิป
บอกเราไปยืนตรงนั้น
ไปดิ
ผมถ่ายผมถ่ายไอ้ผมขับให้ไหม
เฮ้ยเอา เอาอันนี้ดิไอ GoPro ไหมอะไรเนี่ยเนี่ย
เออ
ไม่น่ามาเลย
ลงไปตั้งลำใหม่นะครับ อะไรอ่ะแค่นั้นก็ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวครอบล็อกกลางเลยครับผมไม่ทางดีๆนะ
ฮะ
ทางดีๆผมไม่ไปผมไปทางนี้
ไปเลยไปเลย หยิบบอกหยิบบอกให้หน่อยดิ
ฮะ
โอ้ ไม่น่ามาเลย
นี่ตัว
ฮะ
ตัวจ่ายจากข้างหลัง เดี๋ยวผมจะค่อมร่องกลางนะครับผมจะไม่ไปทางดีๆนะ จะไม่ไปทางดีๆผมจะค่อมร่องกลางนี่ครับ
เฮ้ยเข้าป่าไปเลยดูแหละ
อ่าเดี๋ยวให้น้องถ่าย
เดินท่าอย่างเนียนๆนะครับคันนี้มีแอร์ล็อกหน้าหลัง ดูยืดยุบนะครับ อันนี้รถของกบดำนะครับ เจ้าของช่องกบดำ มาถ่ายเองมา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ ไอคนอยู่ในรถแม่งสบาย
แล้วทำไมไปนั่งหน้าเราไม่ให้แหลมมานั่งหน้าแล้ว โอเคครับ สัวบนครับ สัวบนครับ อ่าเอา
ร้อนด้วยวันนี้
เดินทางต่อครับ
มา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 
เดินทางต่อเดินทางต่อ
ต้นไม้สวยนะตอนเนี้ย
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนินพันเหรอ
อย่าง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังยังแปดร้อย
อ่ะเราก็ยังไม่ถึง
ไปนู้นแปดร้อยข้างบนนู้น
โอ้ยังไม่ถึงกันวะ
ยังไม่ถึงศาลเลย
เดี๋ยวเราจะคล่อมร่องนะครับ เราจะไม่ไปตามทางนะ อันนี้ คล่อมร่องไปนะครับ
เดี๋ยวก็เดาให้เขานะ โอ้โห รู้แล้วทำไมสวนเหนื่อย
แม่งเลยขึ้นเนินไง
มีความสุขมีความสุข
เออไหวฮะจริงๆมีของมันต้องใช้เนาะ
เออ
ถ้าไม่ใช้ก็เสียดายของแล้ว
เออเออเออ
ไม่ยิงนี่ขึ้นไม่ได้
ไม่ยิงมันก็ไม่ยิงมันต้องออกแรงไง
ขึ้นได้แต่ยาก
เออนี่เราเดินแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปก็สบายสบาย
ปั่นง่ายมันต้องยัดไง อ่า
ไม่ยิงหน้าหลังเลยวะ
นี่ไม่ได้ปลดออกแล้วแต่เมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายนี่ยิงอยู่
อ่า
ไอ้ห่ามึงแน่เลยฮะลาย
โอ้มันกล้ามาเนาะ
ลายขนาดนี้ลายลึกนะ
เออ
คือมันก็มาได้แต่มันรถมันช้ำไง
ช้ำมันล้มเตี้ยด้วยอ่ะ
เออ
มันต้องยัดอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห โอเคอยู่ครับ เส้นทาง
เราไม่เจอคนเลย
นี่เป็นนี่เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่มาเขากระโจม เป็นการฝึกทักษะของพวกดำเพิ่งหัดขับออฟโรด
ครับ มาลองดูครับจริงๆก็จริงๆแล้วเคยมาแล้วนะแต่ไม่ได้มาบ่อยนานๆมาที
ใน
อ๋อนี่มาถึงนี่แล้วนี่
เออ
เออ
สารแล้ว
ไหว้ไหว้ศาลหน่อยถ่ายรูปสักนิดนึง
อ่าเจ้าพ่อภูใช่ไหม
ครับ
คือคืออะไรนะ นะครับ จุดพักใจนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มีมีที่พักด้วย
โอ้โห
ไฟป่า
นู่นเดี๋ยวจอดหน้าศาลเลย เดี๋ยวถ่ายภาพไป เจ้าพ่อเขาภู ใช่ไหม
อ่ะ ไหลไหมไม่ไหลมั้ง
ถ้าไหลก็ลงเขาไปอ่ะ โอ้โหบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ ถือว่าร้อนครับ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะร้อนแดด
อยู่ในร่มก็เย็นดี
อ้าวเจ้าพ่อเขาคลอด นะครับ จอดไว้ บอกเล่าก่อนนะครับ
ครับก็มาเขากระโจมก็ต้อง มาไหว้ ศาลก่อนนะครับ ก็ดูบรรยากาศฝั่งนู้นโอ้สวยอ่ะ แต่เสียดายฝนไม่ตกเนาะเห็นไหมครับเพื่อนๆทิวทัศน์ของทิวเขานี่มันสวยนะครับ นี่ถ้าเย็นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกน้องอะไรหมอกนะอืม
ขาวขาว
แต่ว่าเราที่เรากล่าวไว้ฝนตกนะแต่แต่ไม่ตกครับ
โอ้โห น่าเย็นเย็นเย็น
เมื่อกี้เป็นไงครับความรู้สึกตอนขึ้นมาครับ ยากไหมครับ
ก็โอเคครับ ก็ ถือว่าได้ฝึกทักษะนะครับเพื่อนๆ ใครๆที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำนะครับสำหรับเขากระโจมนะครับแต่เพื่อนๆรู้รู้กันอยู่แล้วแหละว่าอ่า เป็นสถานที่ที่หนึ่งสวยนะครับสองแล้วได้ฝึกทักษะในการขับรถออฟโรดนะครับ ก็ เป็นออฟโรดนี่มาได้หมดนะพูดถึงนะ อืมออฟโรดก็จะเป็นปีกนกอะไรก็มาได้นะครับ
แล้วได้ใส่อาวุธอาวุธอะไรขึ้นมาไหม
เมื่อกี้ตอนนี้ให้อ่า น้องถ่าย บอกตามตรงนะผมใส่ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราจะได้เราจะได้ใช้มันด้วยนะครับแล้วก็ตอนแรกเดินแบบสบายๆนะครับใส่แอร์ล็อกขึ้นมาแต่จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่เราอยากลองไงเราก็จะง่ายต่อการที่ ปีนเงี้ยนะครับ วันนี้เรามากันสี่คนนะครับจริงๆไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเที่ยวนะครับ เคยมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญมาแล้วต้องให้ความเคารพสถานที่ด้วยนะครับก็คืออะไรที่มัน อันนั้นมากเราก็อย่าไปทำนะครับให้ตามตามกติกาเขาครับ ตามระเบียบ อ๋อสวยอ่ะเฮ้ยมองเห็นนั่นเลยอ่ะข้างล่างอะไรอ่ะน้อง
อ๋อ
รอ
อ่ะถ่ายมา
นะครับ วิวสวยครับ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย สองโมงครึ่งนะครับ ก็ มาคันเดียวนะครับ จะไม่รู้ว่าข้างบนจะมีใครป่ะนะ แต่ไม่น่าจะมีนะมองดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีแรงเงียบแท้ ก็ เพื่อนๆที่เคยมาแล้วนะครับก็เอ้ยยังไม่เคยมาก็ลองลองดูนะครับ ก็เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับเขากระโจม ใครที่อยู่กรุงเทพอยู่นครปฐมราชบุรีหรืออยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็ มาพักผ่อนได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะ นะครับ
แต่ลงอีกนะก่อน
แหลม
ก่อนลง
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ด้วยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวให้ช่างภาพแหลมจริงๆแหลมมัน <laughs> เกี่ยงกันแล้วครับเกี่ยงกันแล้วครับ
ผมขับให้พี่ถ่าย แต่ผมขับเอง
ว่าแล้วไงก็บอกว่าใครที่ใครใครอยากเป็นเนเป็นเนเนี่ยเพราะอย่างนี้เองครับนี่ขนาดไม่ได้ไปไม่ได้ไปดึงโคนดึงอะไรนะเหนื่อยนะครับนี่เขาเก่งกันสองคนนะครับ เปลี่ยนไหมแหลมนั่งหน้า น้องนั่งหลัง
ไม่เอาทั้งหลัง
<laughs> เอาไงใครจะถ่าย
พี่วิ่งตามแม่งก็เหนื่อยละ
ใครจะถ่าย
พี่ไง
เอาแหลมถ่ายมั้งเปลี่ยนให้น้องมานั่งมั้งครับเดี๋ยวให้แหลมถ่ายนะครับ
แต่แล้วจะรีบลงมาใหม่อ่ะต้องถ่ายก็ให้แหลมไปลงตรงนู้นก็ได้
ตรงนี้อ่ะตรงนี้มันไฮไลท์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ตรงนี้มันทางลงไงพี่ไม่ไปลงตรงหินไง
เอาเหรอ
ตรงนู้นตรงทางขึ้นอยู่นู้น
ก่อนลงตามไป มีสองเนินไม่ใช่เหรอ
เนี่ยก็เนินนี้ขึ้นไปไง เดี๋ยวผมเดินไปรอก็ได้ป่ะ